มีให้ไม่ได้หรอกบุญแม่ไม่ถึงไง ลูกเรียนมาเรียนจบสูงมาได้ไงเพราะปัญญาของลูกไง พ่อแม่ไม่มีปัญญาหรอกคนอย่างเงี้ยรู้ตัวเองไงลูกอ่านหนังสือเตรียมสอบราชการละ ตอนนี้อ่านหนังสือเตรียมสอบราชการอ่านหนังสือ Speak English มุกพูดอังกฤษได้ มุกเก่งพอแม่ไม่ต้องไอ้นี่หรอก แม่หามาให้มุกส่งมาพรุ่งนี้เช้าเลย ลูกไม่มีตังค์จะกินละ คุยกันไม่รู้เรื่องก็ขอกันอย่างนี้แหละ ไม่ต้องปานีใครละ บอกอะไรไม่เชื่อ กลัวแต่ตัวเองมีหนี้กลัวแต่ชีวิตไม่ติดดิน ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีดีไม่ใช่อยู่ไปแค่วันๆคิดแต่ตื้นๆไง รู้จักไหมคนคิดตื้นๆเนี่ย พูดที่มันจริงๆจังๆเลยชอบพูดนี่มันดุๆเนี่ย แม่ไม่ฟังไง มุกอยากมีรถไปทำงานมุกอยากเข้าสังคมที่ดูดีเพื่อนมุกแต่ละคนมีแต่มอใหญ่ๆจบมาแต่มอดังๆเอาอย่างอยู่แล้ว มาทำตัวขี้คอกอยู่ได้ รู้จักไหมทำตัวขี้คอกอะ ทำตัวขี้ข้าขี้คอกไปวันๆนั่งรถ ไม่อยากนั่งหรอกไอ้รถสาธารณะเนี่ย ไร้ประโยชน์มันมีแต่ความว่างเปล่า มุกไม่อยากพูดหรอก พูดก็ยิ่งมีแต่ความเจ็บเจ็บช้ำพ่อแม่เวรกรรมในเกิดมาคู่กัดคู่เวรไง ไม่มีวันเจริญได้หรอกถ้าลูกไม่ไปค้นหาให้เนี่ย ลูกจะคอยดูแม่ใช้หนี้กยศให้มุกด้วยสามแสน แม่ใช้เองเลยลูกจะไปอยู่ที่อื่นเดี๋ยวลูกจะเก็บเงินไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่นอกละ ไปทำงานอยู่เกาหลี ลูกไม่อยู่กับแม่หรอก